ครับเรียนท่านประธานและก็ผู้เข้า ร่วม
ศาสตร์นะครับก็เห็นว่าเด็กเยาวชน เสียชีวิตเป็นมีผู้บังคับใช้กฎหมายได้ดำเนินการครับนะครับ
นะครับเราเหลืออีกสองวาระเหลือเวลาสิบห้านาที
เราเราก็น่าจะเร่งเร่งให้ให้เกิดขึ้นนานุเด็กเพื่อมาคุยกันเรื่องนี้ส่วนทุนเนี่ยมันมีไทม์ไลน์ของมัน อยากให้ทางฝ่ายเลขาระบุให้ชัดนะอย่างเดือนเนี้ยสามอย่างเงี้ย ต้องเริ่มออกสตาร์ทในการวิเคราะห์เลยว่าจะใช้เงินก่อนแล้วจะทำแผน แล้วมีการคือนอกจากเงินปกติแล้วเงินที่ต้อง
ครับก็เป็นเรื่องที่ น่าภูมิใจนะฝ่ายเลขาแต่ว่าทั่วประเทศต่อไป สามจุดสอง ครับตัวชี้วัดเป็นไงบ้างครับปีนี้เชิญนะ
วันที่ห้านะครับถึงวันที่เจ็ดของควบคุมเข้มข้นนะครับวันนี้นะครับเรามี สามสิบหกคนคิดเป็นลดลง สิบแปดจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ภาพรวมเจ็ดวันนะครับลดลงสามสิบเอ็ดรายคิดเป็นลดลง สิบจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ ถัดมาก็เป็นแพร่กับภูเก็ตนะครับจังหวัดละห้าครั้งนะครับภาพรวมสะสมเจ็ดวันนะครับสูงสุดคือ จังหวัดที่มีผู้บาดเจ็บสูงสุดวันนี้นะจังหวัดพัทลุงจำนวนเก้าคนนะครับจังหวัด เจ็ดนะครับสูงสุดจังหวัดภูเก็ตนะครับรองมาพัทลุงผู้เสียชีวิตสูงสุดนะครับของวันนี้จังหวัดนครสวรรค์สี่รายนะครับรองมานครปทุมธานีและก็กาญจนบุรีนครราชสีมาครับ สาเหตุ
จะเห็นว่าปี หกแปด เนี่ยผู้สูงอายุสูงเลยนะครับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับเนี่ยแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ คราวนี้เกือบ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นกลับมาที่วัยรุ่นอีกแล้วนะเพิ่มวัยรุ่นเนี่ยแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เองแต่ว่าปีนี้เพิ่มมาเกือบ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมที่เราให้วิเคราะห์แล้วก็รายละเอียดต่างๆเนี่ยเราวิเคราะห์ออกมาเป็น section แบบนี้ครับก็เรียนท่านประธานและก็ที่ประชุม
สอบถามหรือให้คำแนะนำ กรณีที่บริษัทแกรมได้
ทำยังไง เราจะให้กลไกที่อยู่หน้าบ้านเขาอะคือสต คือเขาจะรู้เลยนะว่าเดี๋ยวเขาจะมีความเสี่ยงเขาจะมีงานบุญประเพณีอะไร
ผู้ว่าภูเก็ตรายงานท่านนายกรัฐมนตรีก็น่าสนใจ ประชากรเนี่ยและพื้นที่ทางทะเลที่มีความเสี่ยงแล้วก็เราสนับสนุน เพราะเขาอาจจะ
มีสองประเด็นนะอันที่หนึ่งคือ กลไกสองกลไก ในกรณีมอบอนุก็เป็นวิธีหนึ่งที่ทำให้เรียกว่า
สูงเราก็ค่อยเตี้ยลงมาจากนี้นะเตี้ยลงจนเรารู้ว่าเราคนหนึ่งกำลังไปที่หนึ่งหลายประเทศก็เจอเหมือนเรานะถึงถึงตอนหนึ่งวัยที่ขับรถมานานแล้วไม่เคย
เราอยู่เพราะฉะนั้นถ้า ความคิดของเราตรงกับพื้นที่หลักแล้วก็มีกรอบส่วนภาพรวมก็ไปเข้าเรื่องของอนุนะครับ
นะคะและที่ประชุมค่ะแพทย์หญิงศิริรัตน์จากกรมควบคุมโรคนะคะก็อันนี้ก็
เรียกว่าวัยวัยคะนองเยอะนะคะเพราะฉะนั้นจะเป็นมาตรการอีกอันหนึ่งทางอันนี้ก็เดี๋ยว
ของผู้ใช้รถใช้ถนนก็จะสมประโยชน์ทั้งกองทุนสมประโยชน์ทั้งผู้ที่ประมูล
แล้วมันเป็น สิ่งสำคัญคือเงินเหล่านั้นลงไปเป็นแบบ regular
ขยับเรื่องนี้ไปด้วยกัน คือคือถ้ามีกระแสจากฝ่ายปกครองจับมือกับ เช่น เราอาจจะทำลักษณะเป็น harm reduction ก็คือค่อยๆแก้ความเรื่องของยาก่อน เพราะว่าซีเรียสมากเขามาเข้ายูเทิร์นแล้วเขาโดนชนตายเลยนะครับ
ต้องประสานงานระหว่างของฝ่ายตำรวจที่ต้องสร้างจิตสำนึก ต้องไปแจกจิตสำนึกไปเรื่อยๆผมว่าอันนี้มันอาจจะได้ เอ่อ เรื่องการกู้การอบรมเนี่ยมันน่าจะมีปัญหานะครับอันนี้ก็ต้องเรียนฝากฝากอาจารย์นะว่าเผื่อ
ก็ติดป้ายเตือนในเขตชุมชนนะครับ เนื่องจาก บริเวณ
อยู่ เฝ้าระวังนะครับการเกิดอุบัติเหตุแล้วเนี่ย ก็เกิดจากการ ขับรถเร็ว ขึ้นนะครับเพราะว่าอุบัติเหตุที่เกิดเนี่ยมันจะอยู่ในถนนสายรอง อาจจะดีใจนะครับว่าอุบัติเหตุเราลดลง แต่มันก็ต้องมาเฉลี่ยกันเพราะฉะนั้นเนี่ย การปฏิบัติตามแนวทางภาพด้านสิ่งแวดล้อมว่ามันควรจะแก้ไขปรับปรุงยังไงนี่ก็ต้องไปดูกันว่าร่วมกัน นะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่สถิตินะครับดื่มแล้วขับตัดหน้ากระชั้นชิด ซึ่งจริงๆเนี่ยทางหลักเนี่ยที่รถใช้ความเร็วเนี่ย ตรงตรงจุดไหนที่มันมีอุบัติเหตุบ่อย นะครับตัดแบบเฉียงเลย บางทีมันอันตรายรถเร็วทางตรงเนี่ยต้องไป